ดูนะครับเงินทุนอันสำรองของโลกนะครับทั้งหมดนะครับอันดับหนึ่งคือจีนญี่ปุ่นสวิตเซอร์แลนด์อินเดียรัสเซีย ไต้หวันฮ่องกงไอ้ที่น่าสนใจนะครับมาดูนะครับ ไทยอันดับสิบสามสหรัฐอันดับสิบสี่ฝรั่งเศสสิบห้าอังกฤษสิบหกอิตาลีสิบเจ็ดเกิดอะไรขึ้นครับกับเงินทุนสำรอง ตาม คลิปที่ให้ดูข้างต้นนะครับ เรามีอีกช่องช่องหนึ่งนะครับที่ TikTok นะครับ ช่องเหนือโลกนะครับเมื่อวันก่อนทำคลิปไปนะครับเกี่ยวกับเงินสำรองของไทยที่ระดับโลกนะครับ ทำให้เกิดปรากฏการณ์ครั้งแรกในชีวิตครับในวันเดียวสองวันนี้ มีคนเข้าดูนะครับ จำนวน สี่แสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อย คนนะครับ กดไลค์ หนึ่งพันแปดร้อย สิบแปดจุดสอง เค อย่างนี้กันแล้วกัน เออมันก็เกิดเซอร์ไพรส์สำหรับผมมากนะครับเพราะว่ามานั่งคิดดูนะครับก็ถึงเอามาช่องลงช่องไก่สีเกิดเนี่ยนะครับผมมาวิเคราะห์ดูแล้วว่า คือมันมีความเห็นนะครับเข้ามาทั้งสองฝ่ายนะครับ ฝ่ายหนึ่งว่ามั่วนะครับเพ้อเจ้อนะครับ อีกฝ่ายหนึ่งเขาก็ปกติอยู่แล้วครับเขาก็ชื่นชมนะครับมันก็ทีนี้ ตามที่ ผมบอกไปนะครับข้อมูลนี้ผมเอามาจาก Google นะครับ Google เพื่อนๆทุกคนรู้อยู่แล้วเขาไม่โกหกนะครับเขามีตารางตามที่ผมให้ดูนะครับ ประเด็นมันคือว่าผมไม่ได้ติดใจอะไรที่เขาว่าผมนะครับว่ามั่วว่าเพ้อเจ้อว่าอะไรเนี่ยทั้งๆที่มันเป็นข้อมูลจริงแต่สิ่งกลับกันนะครับที่ทำให้ผมกลับมาคิดแล้วก็เอามามาทำเป็นคลิปอันนี้นะครับให้เพื่อนๆรู้กันเนี่ยคือผมไม่ได้ซีเรียสอะไรนะครับเออจริงไม่ได้ซีเรียสเพียงแต่บอกว่า คือคนเราเนี่ยจะคอมเมนต์อะไรเนี่ยนะครับบางทีมัน มันเป็นเพราะคุณไม่มีเวลาหรือเปล่าเนี่ยครับมัวแต่แบบดูนั่นดูนี่แล้วก็ไม่มีเวลาทั้งๆที่ข้อมูลนี้ไม่ยากเลยนะครับแค่แค่คีย์นิดเดียวนะครับใน Google มันก็ขึ้นแล้วครับแล้วเป็นข้อมูลอย่างเป็นทางการนะครับไม่ได้มั่วไม่ได้อะไรเลยนะครับเพียงแต่ผมหยิบมาพูดเท่านั้นนะครับ ปัญหาคือเพื่อนๆเนี่ยอาจจะไม่มีเวลานะครับ อ่าแล้วคงจะหลายสาเหตุนะครับเดี๋ยวนะครับแป๊บนึง ทีนี้เราก็มาพูดถึงเรื่องการเปิดใจนะครับการเปิดใจที่ว่า ก่อนเราจะตัดสินใจทำอะไรลงไปเนี่ยนะครับไปกล่าวหาเขาไปคอมเมนต์แบบทั้งๆที่มันเป็นข้อมูลจริงอ่ะเออ บางทีมันมันบอกอะไรถึงตัวเราไหมเออแต่ผมกลับมองว่าไม่มีเวลานะครับเพื่อนไม่มีเวลาทำงานหนักก็ทุกวันนี้คือมันเศรษฐกิจไม่ดีมันจนนะครับมันไม่มีเวลาว่างพอที่ไม่นั่นนี่แต่ผมก็งงว่าทำไมมีเวลาว่างนะครับเขาไปคอมเมนต์คนอื่นเออมันก็สวนทางกันนะเออคือสิ่งที่ผมจะมาบอกเนี่ยก็คือว่า คนเราบางทีนะครับ ชีวิตคนเราเนี่ยจริงๆเนี่ยนะครับ มันไม่ใช่มันไม่ใช่เป็นเรื่องของการถูกการผิดนะครับ แต่มันเป็นเรื่องของความชอบหรือไม่ชอบ บางทีผมเสนอข่าวโลกไปเนี่ยนะครับ อย่างเช่นอเมริกา นาโต ยุโรป รัสเซีย จีน อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ผมก็หยิบจากข้อมูลความเป็นจริงอะครับ มามาเล่าให้ฟังนี่แหละครับ ที่สาเหตุที่ผมมองว่าเพื่อนๆไม่มีเวลา แต่ถ้าเกิดมาเจอคลิปอย่างพวกนี้ เพื่อนๆจะได้รู้ข้อมูลจริงๆของโลกว่า จริงๆแล้วอ่ะข้อมูลจริงๆมันคืออะไรนะครับ บางทีมันก็ถูกบิดเบือนเพราะความชอบและไม่ชอบของคนนะครับโอ้ยสื่อไทยเยอะมากนะครับ ที่จะแบบ คือคือเขาก็เป็นคนนะครับ สื่อแต่ละช่องหรือสื่อแต่ละอะไรบางทีเขาก็เป็นคนเหมือนกันเขาก็มีความรู้สึกชอบอเมริกาไม่ชอบรัสเซียเอ่อชอบจีนไม่ชอบสหรัฐอะไรอย่างเงี้ยมันก็ทีนี้ สิ่งที่จะมาบอกก็คือเรื่องเอ่อความจริงนะครับถ้าเพื่อนๆมีเวลาก็ลองรับข่าวสารแล้วเราก็สามารถเช็คได้ที่ Google นะครับ Google แล้วเราก็คีย์เข้าไปหรือสั่งคำพูดก็ได้นะครับ สิ่งที่เราสงสัยแล้วมันก็จะขึ้นมานะครับอันนี้เป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้วผมว่าเพื่อนๆรู้อยู่แล้วแหละนะครับ มันจะได้แบบเวลาเรา เวลาเราไปแสดงความคิดเห็นอะไรอย่างเงี้ยคืออย่าไปคิดมากนะครับ ผมก็ไม่ได้คิดมากอะไรเออก็ลองแบบคิดกันเล่นๆสนุกสนุกดูนะครับเออ โอเคนะครับสวัสดีครับ